กรนะคะที่ทำการแจ้งความลงบันทึกประจำวันในสภ.พื้นที่ที่เกิดเหตุเพราะตรงนี้เป็นสภ.เมืองอ่างทองนะคะ เพราะว่าบัตรใบนี้นะคะมันใช้งานล่าสุดนะคะที่ห้างบิ๊กซีสาขาอ่างทองนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นการกดเงินสดออกมานะคะก็คือ48,000 บาท
ฮะ
ตรงนี้ตัวเองนะคะจะถูกทางไปแจ้ง
น้องน้อง น้องน้องน้องเท่าไหร่นะคะ
คะ
เท่าอืม
48,000 บาทนะคะพอได้มีการกดเงินสดออกมานะคะ
อ๋อกดเงินสดออกมาแล้ว น้องคะแล้ว
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ สำนักงานใหญ่มันไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราไปแจ้งความสำนักงานใหญ่เลยว่าโกงเงินพี่40,000เท่าไหร่นะ
48,000 บาทค่ะ
อ๋อ อ๋อพี่จะได้ไปแจ้งความถูกว่าสำนักงานใหญ่ของธนาคารกรุงไทยใช่ไหม
ค่ะ
โกงเงินพี่ไป48,000 บาทเหรอ
ก็คือตรงนี้ไม่ได้โกงเงินนะคะแต่เขาได้มีบุคคลอื่นนะคะที่เขาแอบอ้าง
น้องแบบเนี้ยเขาอะต้องโกงพี่แน่ๆเลยเพราะว่าพี่อะ
นำข้อ
ไม่มีสลิปเงินเดือนไม่ได้ทำงานเป็นเงินเดือนน่ะแล้วจะทำบัตรเครดิตได้ยังไงอะเขาต้องโกงพี่ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยต้องโกงพี่แน่ๆแอบกดเงินพี่แน่ๆเลยน้องร่วมขบวนการด้วยใช่ไหมเนี่ย
คุณพี่คะตรงนี้คุณพี่ฟังและ ฟังที่ดิฉันอธิบายนิดนึงเนาะ
พี่จะฟังได้ไงในเมื่อพวกคุณน่ะร่วมขบวนการกันน่ะโกงเงินพี่อ่ะ เอออยู่ๆเอาชื่อพี่ไปกดเงินสดคุณเป็นธนาคารยังไงเนี่ยคุณร่วมขบวนการกันใช่ไหมคุณเป็นพนักงานชื่ออะไร
คะ
พี่จะได้ไปฟ้องถูก
ดิฉันนางสาวสุภัชราวงศาโรจน์ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณพูดว่ายังไงนะคะ
พวกคุณร่วมกันโกงเงินฉัน
ดิฉันไม่ได้โกงเงินคุณคุณฟังที่ดิฉันอธิบายก่อนได้ไหมคะ
ก็ฉันไม่ได้ไปทำอ่ะแล้วอยู่ๆคุณก็กดเงินสดฉันไปอ่ะเงินสดฉันหายไป48,000 บาทอ่ะ ก็แปลว่าพวกคุณอ่ะโกงเงินฉันสิ
เดี๋ยวตรงนี้นะคะดิฉันจะให้คุณเรียนสายกับผู้จัดการของดิฉันเขาจะอธิบายให้กับคุณฟัง
ไม่ไม่ฉันต้องไปแจ้งที่สอนออะไร
ตรงคุณฟ้าตรงนี้เดี๋ยวดิฉันจะให้ผู้จัดการของดิฉันทำการอธิบายให้คุณใหม่ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ไม่ไม่ต้อง
เดี๋ยวจะพูดให้คุณฟังค่ะ
สำนักงานใหญ่อยู่เขตอะไรเนี่ยอยู่อำเภออะไรของกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณก็ร่วมขบวนการด้วยใช่ไหมเนี่ยคุณโกงเงินฉันใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะ ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้คุณพี่ทราบนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะดิฉันนางสาวสุดารัตน์เอี่ยมรังสีนะคะ เป็นผู้จัดการแผนกฝ่ายสินเชื่อนะคะ
น้องน้องเป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ค่ะดิฉันนะคะภูมิลำเนาดิฉันนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
งั้นน้องพูดภาษาใต้สิ
ค่ะคุณพี่ฟังใต้ออกเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่พี่ชอบฟังภาษาใต้
อ๋อเดี๋ยวนะคะก็คือตรงเนี้ยค่ะดิฉันนะคะ ไม่สามารถทำนอกเหนือจากในส่วนตรงนี้ได้เนื่องจากทางเราได้ทำ
น้องทำไมไม่แรงใต้
ไว้ให้อยู่ ค่ะเดี๋ยวตรงนี้คุณพี่ฟังสักครู่นะคะคุณสิริกร ซึ่งดิฉันนะคะจะอธิบายให้คุณพี่ทราบนะคะว่าทางเรานะคะไม่ได้ทำการโกงเงินคุณพี่หรือว่าประการใดนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะตัวคุณพี่เองนะคะคือว่าตัวคุณพี่ได้สมัครบัตรเครดิต
ก็เมื่อกี้อะคนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขากดเงินสด48,000
ไหม
บาทของพี่ไปจากบัตรเครดิตของพี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ตรงเนี้ยค่ะคุณพี่คะตัวที่ คุณพี่ถืออยู่นะตอนนี้ใช่ไหมคะบัตรเครดิตอะค่ะเป็นประเภทบัตรตัวไหนคะ
กับพี่ยังไม่ได้รู้เลยว่าพี่ไปทำบัตรตัวไหนก็พวกคุณไปกดเอาก่อนแล้วก็แปลว่าพวกคุณโกงเงินพี่สิ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะตัวนี้คุณฟังดีๆนะคะว่าทางเราอะค่ะไม่ได้ทำการกดเงินสดในส่วนตรงนี้ออกไป นะคะเนื่องจากทางเราอะค่ะได้ทำการตรวจสอบ พบว่าภายใต้ชื่อของคุณพี่สิริกรแซ่เอ็มอะค่ะได้มีการสมัครบัตรเครดิตแต่ตัวคุณพี่เองก็คือไม่ได้ทำการสมัครนะคะ
น้องคะแล้วน้องจะช่วยพี่ยังไงเนี่ยถ้าน้องไม่ได้เข้าร่วมขบวนการเนี่ย
เป็นไปได้ไหมว่าข้อมูล ค่ะไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวตัวเนี้ยค่ะทางเราจะอธิบายให้คุณพี่ทราบด้วยละค่ะว่าตัวคุณพี่เองเนี่ยค่ะก็คือไม่ได้มีการสมัครบัตรเครดิตและก็ไม่ได้มีการกดเงินสดในส่วนตรงนี้ออกไปนะคะ
อ๋อ คุณยืนยันแล้วนะว่าพี่ไม่ได้สมัครพี่ไม่ได้กดเงินออกไป
ซึ่งตรงนี้ดิฉันนะคะ ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้ทางเราทราบนะคะตรงนี้ทางเราก็เลยอยากจะแจ้งให้คุณพี่ทราบว่าบัตรเครดิตใบเนี้ยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณพี่สิริกรนะคะ อาจจะเกิดการรั่วไหล และมีบุคคลที่เขาไม่หวังดีกับตัวคุณพี่อะค่ะเขาได้ทำการแอบอ้างได้เอาข้อมูลส่วนตัวของคุณพี่สิริกรนะคะไปทำการแอบอ้างเปิดบัตรเครดิตใบเนี้ยค่ะ
น้องมันรั่วไหลไปไกลเกินนะน้องโทรมาจากไหนนะเนี่ยโทรมาจากไหนนะ
ทำให้ตัวคุณพี่เองก็คือไม่เคยทราบเรื่องนี้หรอคะ ค่ะตอนนี้ค่ะดิฉันนะคะติดต่อจากทางธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่เขตวัฒนากรุงเทพ ซึ่งตรงนี้ตัวคุณพี่เองอะค่ะก็คือไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เนาะ น้องคะแล้วพี่ต้องไปแจ้งความที่ไหนนะ
แต่คือตัวคุณพี่ของคุณพี่นะ
ที่วัฒนานี่ใช่ไหม
ค่ะที่ ไม่ใช่ค่ะแต่ตรงนี้คุณพี่ฟังก่อนนะว่าเหตุเกิดที่ไหนอะค่ะ
เหตุเกิดที่ไหนคะ
คุณพี่ต้องไปทำการแจ้งความที่นั่น ค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะที่ทางดิฉันนะคะจะแจ้งให้คุณทราบเนื่องจากเขาได้ทำการ ส่งเอกสารในการยื่นขอสินเชื่อค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์และให้ทางเราส่งเป็นเอกสารไปให้ที่ภูมิลำเนาก็คือบ้านเลขที่ 23 เทศบาล 2 ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งตัวคุณพี่เองไม่ได้อยู่ที่อ่างทองถูกต้องไหมคะ
ไม่ได้อยู่อ่างทองค่ะอ๋อเลขเก้านี่นะ
ค่ะ ซึ่งบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ท ทางเราค่ะได้ทำการตรวจสอบพบว่าเขาได้มีการกดเงินสดในส่วนตรงนี้ออกไป ก็คือที่ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาอ่างทอง แต่ตัวคุณพี่เองก็คือยืนยันว่าไม่ได้ไปที่นู่นและก็ไม่ได้มีการทำบัตรเครดิตใบนี้ถูกต้อง
น้อง เอาสรุปมาว่าพี่จะต้องไปแจ้งความที่ไหนเนี่ยพี่ยิ่งฟังยิ่งงง
ค่ะ ค่ะก็คือตรงนี้คุณไม่ต้องงงค่ะ คุณค่อยๆฟังนะคะค่อยๆฟังอธิบายที่ดิฉันอธิบายให้คุณพี่ทราบนะคะ ว่าบัตรเครดิตใบนี้ค่ะ เกิดที่อ่างทอง ตัวคุณพี่เองก็ต้องไปทำการแจ้งความที่นู่นก่อน
งั้นให้ที่
เพื่อจะได้มีทางเจ้าหน้าที่
งั้นให้สำนักงานอ่างทองโทรมานะคะอันนี้สำนักงานใหญ่แปลว่าไม่เกี่ยวกันใช่ไหมอันนี้ที่กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะก็คือบัตรเครดิตใบนี้ค่ะ ได้มีการยื่นขอนะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่เขตวัฒนากรุงเทพแต่เขาได้มีการ
สรุปแล้วพี่ขอที่อ่างทองหรือที่กรุงเทพเนี่ย
งานค่ะที่อ่างทอง ค่ะเดี๋ยวตรงนี้ให้คุณพี่ฟังดิฉันอธิบายดีๆนะคะ คุณพี่อย่าเพิ่งพูดแทรกนะคะ ตรงนี้คุณพี่ฟังแล้วก็จับใจความให้ดีๆนะคะ ว่าบัตรเครดิตใบนี้ค่ะ เขาได้มีการเปิดที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่เขตวัฒนากรุงเทพนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะบัตรเครดิตใบนี้ในเมื่อตัวคุณพี่เองเนี่ยไม่ได้เป็นคนใช้ซึ่งมีบุคคลอื่นเขาใช้อยู่ถูกต้องไหมเขาได้นำบัตร
ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่รู้ใครใช้อ่ะพี่ไม่ได้ทำอ่ะ
การกดเงินสด ใช่ค่ะ ตรงนี้คุณพี่ก็ต้องฟังก่อนค่ะ เพื่อที่จะอธิบายให้พี่ทราบ คุณพี่ก็ต้องจับใจความด้วย นะคะ ว่าบัตรเครดิตใบนี้ค่ะก็ได้มีการลงทะเบียนภายใต้ตัว
อ้าวสรุปแล้วเธอด่าฉันใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ยังไงคะ
อ่า เออน้องเขามาตามพี่ไปทำงานแล้วถ้าน้องไม่ตอบว่าพี่ต้องไปแจ้งความที่ไหนพี่จะต้องไปแล้วนะ โอเคโอเคบายบาย
ค่ะคุณพี่ต้องไปทำการแจ้งความที่อ่างทอง
อ๋อ
ต่อให้คุณไม่ได้มาเถียงค่ะ
อ๋อน้องน้อง
อธิบายคุณพี่ทราบเนี่ยคุณ
พี่จะต้องไปพบตำรวจอ่างทองใช่ไหมโอเคพี่รู้เรื่องแล้วค่ะว่างๆพี่จะไปให้นะ ตอนนี้เขามาตามพี่ไปทำงานแล้วเดี๋ยวจะโดนด่าอีก
ได้เลย คุณพี่บอกว่าคุณพี่ไม่ว่างเนาะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณพี่ไม่ว่างเลยค่ะคุณพี่ต้องไปทำการแจ้งความไว้ก่อนภายใน2 ชั่วโมง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องน้องให้เขาส่งหมายมาเลย
ความไม่ 2 ชั่วโมง จะเป็นจะต้องดำเนินภายใต้ชื่อของคุณพี่
อ่ะน้องน้องให้เขาส่งหมายมาก่อนให้ธนาคารหรือว่าใครส่งหมายมาก่อนเขาตามพี่ไปทำงานแล้วหัวหน้าพี่ดุมากแค่นี้นะบ๊ายบาย